ผู้หญิงเพิ่งตั้งครรภ์ได้เพียง1 เดือน แต่กลับถูกบังคับให้แต่งงานกับชายวัย50 กว่า เมื่อชาวบ้านรู้ว่าเธอตั้งครรภ์แฝดสามพวกเขากลับโกรธแค้นสาปแช่งเธอ และถึงขั้นพยายามทุบตีเธอเพื่อให้เด็กในท้องตาย1 เดือนก่อน ขณะต้อนแกะเธอได้พบกับซีอีโอที่บาดเจ็บและกำลังหลบหนี ชายคนนั้นถูกวางยาและในความสิ้นหวัง พวกเขาจึงพัวพันกันท่ามกลางป่าเขา ก่อนจากกันเขาสัญญาว่าจะรับผิดชอบ และมอบจี้หยกประจำตัวให้เธอ ในขณะเดียวกันซีอีโอใช้สื่อทุกช่องทางเพื่อตามหาเธอ เขาไม่เคยลืมคำสัญญา โดยไม่รู้เลยว่าเธอกำลังถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแก่ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจ้าบ่าวสูงวัยหญิงสาวที่หวาดกลัวทรุดตัวลงคุกเข่า อ้อนวอนขอเป็นลูกบุญธรรมของเขาแทน พร้อมสัญญาว่าจะดูแลเขาในวัยชรา แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นฝ่ามือที่ฟาดลงอย่างแรง ชายแก่ราดไวน์แดงทั้งถุงลงบนศีรษะของเธอ ขณะที่เงินที่กระจายเกลื่อนพื้นทำให้พ่อแม่ของเธอดีใจสุดขีด น้องสาวของเธอถึงกับผลักเธอเข้าไปหาชายแก่ ในตอนนั้นเองลูกน้องของซีอีโอส่งข่าวมา พวกเขาพบเด็กเลี้ยงแกะแล้ว สัมผัสถึงอันตรายหญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังวิ่งหนี แต่ไม่มีใครในหมู่บ้านเต็มใจช่วยเธอ เธอรีบวิ่งเข้าไปในบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน หวังว่าเขาจะช่วยทวงความยุติธรรมให้เธอ ในขณะเดียวกันซีอีโอเตรียมจัดงานต้อนรับอันหรูหรา เพื่อพาเธอกลับบ้าน ทว่าหัวหน้าหมู่บ้านกลับได้รับสินบนไปแล้ว เมื่อได้ยินว่านักธุรกิจผู้มั่งคั่งกำลังจะมารับเจ้าสาวของเขา เขากลับเข้าใจผิดคิดว่าน้องสาวของเธอคือภรรยาของซีอีโอไม่เพียงแต่ทำลายหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับการขายตัวหญิงสาว แต่ยังประกาศว่าชายแก่นั้นบริสุทธิ์ และตัวเธอต่างหากที่เป็นคนบาปที่แท้จริง ความจริงก็คือ หัวหน้าตระกูลถูกซื้อไปนานแล้ว